สเปรย์ฉีดผมครับ Neo Hair Green Well Health Care ใช้ง่ายครับ ปลูกผมครับปลูกหนวดครับ ปลูกคิ้ว ปลูกเคราจรได้หมดเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการใช้ง่ายๆครับนี่ครับ เนี่ยผมว่าผมบางครับแต่ก่อนเนี่ยครับ เนี่ยข้างบนนะครับ นี่ผมก็ฉีดแบบ นะครับ นี่ครับผมสาธิตคร่าวๆนะครับ เนี่ยแล้วก็ใช้ ใช้นิ้วครับปลายนิ้วนวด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 ครับ นี่ครับ สวัสดีครับผม JackTheSky ครับ คือวันนี้ผมมีเคล็ดลับวิธี การรักษาพวก ผมบางผมร่วงหรือว่าหัวล้านจากกรรมพันธุ์แบบง่ายๆมาบอกท่านผู้ชมครับไอ้เคล็ดลับนี้ผม ผมใช้มาตั้งนานแล้วครับตั้งแต่ สองสามปีที่แล้วพอดีตอนนั้นผมอยู่โรงงานครับ เป็นวิศวกรอยู่ครับทีนี้มันเกิดปัญหาคือผมครับใส่หมวกแก๊ปทั้งวันครับเพื่อดูงานในโรงงานครับทีนี้มันเกิดเหื่อครับ มันเลยทำให้เป็นพวกเชื้อแบคทีเรียเชื้อราบนหนังศีรษะครับมันเลยทำให้ผม ผมบางผมร่วงเยอะมากตอนนั้นครับ ก็มีพี่คนหนึ่งครับเขามาแนะนำว่า ให้ลองใช้ ไอ้ผลิตภัณฑ์ Neo Hair ของ Greenwell ดูครับ ก็มันจะเป็นพวกสเปรย์ครับ มันเป็นแบบสเปรย์ครับ นี่ครับ เป็นแบบสเปรย์ครับ มันใช้ง่ายแล้วก็พกพาสะดวกแต่ห้ามโดนความร้อนนะครับ อันนี้มันใช้ในการ ในการปลูกคิ้วปลูกหนวดแล้วก็พวกผมบางผมร่วงพวก หัวล้านจากกรรมพันธุ์ได้ด้วยครับผมแล้วก็ สาเหตุหลักๆครับ ที่ผู้ชายและผู้หญิงส่วนมากครับ ที่ทำให้ ผมบางหรือว่าผมร่วงครับ ก็ อันดับหนึ่งน่าจะเกิดจากพวกความเครียดครับผม สองก็เกิดจากพวก พวกแบคทีเรียครับเชื้อราบนหนังศีรษะ สามน่าจะเกี่ยวกับพวก ไอฮอร์โมนเพศชายเยอะเกินไปครับสี่ก็น่าจะเป็นพวกแพ้สารเคมีครับเช่นเราบางคนย้อมผมทำสีผมบ่อยๆครับพวกผู้หญิงครับจะมีความเสี่ยงเยอะพวกนี้แพ้สารเคมีก็ผมร่วงได้ครับแล้วก็พวกผู้หญิงก็ พวกกินยาคุมกำเนิดครับอันนี้ก็ถ้าบางคนแพ้ยาคุมกำเนิดก็ผมบางผมร่วงได้เหมือนกันครับ แล้ว ก็ อีกอย่างก็คือพวกดูดบุหรี่ครับ แล้วกินเหล้ากินเบียร์พวกดื่มแอลกอฮอล์เยอะๆครับพวกนี้ครับ มัน ทำให้เกิดผมบางผมร่วงเป็นเรื่องปกติเลยครับแล้วก็ นอนดึกด้วยครับอันนี้มีผลเยอะเหมือนกันครับนอนดึกนะครับ ก็เนี่ยครับสาเหตุหลักๆของการที่ทำให้เกิดพวกผมร่วงผมบางที่ไม่ใช่เกิดจากกรรมพันธุ์นะครับ แล้วก็วิธีการ วิธีการแก้ง่ายครับ เบื้องต้นเลยครับ ถ้าเรายังไม่มีพวกไอตัวช่วยอย่างเช่นพวก Neo Hair พวกสเปรย์ ฉีดบำรุงผมบำรุงรากผมอย่างนี้ก็ ออกกำลังกายสม่ำเสมอครับ แล้วก็ นอนให้เป็นเวลาเวลาครับ กินอาหารให้ครบห้าหมู่ครับ แล้วก็ หยุดพวกเหล้าพวกบุหรี่พวก พวกนี้ก็ถ้าหยุดได้ก็ยิ่งดีครับ เพราะพวกนี้มันมีความเสี่ยงทั้งนั้นครับ แล้วก็ผู้ชายผู้หญิงส่วนมากครับทุกคนครับ อยากหล่ออยากสวยทั้งนั้นนะครับ แต่ว่า ถ้ามันเกิดสาเหตุพวกนี้ขึ้นแล้ว ผมบางผมร่วงขึ้นแล้วก็เราก็ ควรจะรักษามันนะครับผมอย่าปล่อยไว้เดี๋ยวมันจะลุกลามไปเรื่อย ทีนี้ครับนี่ครับ ผมขอแนะนำตัวนี้ครับนี่ครับสเปรย์ฉีดผมครับ Neo Hair Green Well Health Care ใช้ง่ายครับ แค่วิธีการใช้ก็ ก็ใช้ ใช้คู่กับนี่ครับ พวกแชมพูที่จากธรรมชาติก็ได้ครับผม แล้วก็แต่ผมแนะนำให้เป็นพวกแชมพูของเด็กนะครับนี่ครับยี่ห้อไหนก็ได้ครับที่สกัดจากธรรมชาติครับเพราะพวกนี้มันจะเป็นสูตรละอ่อนครับมันจะไม่ทำร้ายหนังศีรษะและรากผมครับ การสระผม วิธีการใช้คร่าวๆนะครับผมก็คือเราสระผมหลังจากสระผมครับ แล้วก็เช็ดผมให้หมาดๆครับแล้วก็หยิบสเปรย์ครับนีโอไอ้กินไอ้ นีโอแฮร์ครับมาฉีด ฉีดสามเวลาครับ เช้าเที่ยงเย็น หรือก่อนนอนก็ได้ครับผม แต่ว่าถ้าขั้นต่ำก็หนึ่งครั้งครับต่อวันครับหรือจะเป็นตอนเช้าก็ได้ครับผม ก็ ส่วนไอ้ตัวนี้ส่วนผสมหลักครับมันสกัดจากธรรมชาติครับ อ่ามันจะ หลักๆก็จะมีพวก ไอ้โสมขาวครับ แล้วก็แคนตาลูป แล้วก็ไอ้ เมล็ดปาล์มครับใบเลื่อย น่าจะเป็นจากแถบยุโรปครับอันนี้โอ้โหอันนี้ของดีครับผมแล้วก็น้ำผึ้งป่าครับ แล้วก็ไอ้ ไอ้มะพร้าวครับผม พวกนี้ครับส่วนผสม สี่ห้า ตัวนี้มันมีข้อดีก็คือพวกบำรุงรากผมครับกำจัดรังแคพวกแบคทีเรียเชื้อราครับแล้วก็กระตุ้นเซลล์ หนังศีรษะให้มันผมงอกขึ้นใหม่ครับผม ก็วิธีการใช้ผมก็อยากให้ทุกคนครับใช้ หนึ่งถึงสี่ หนึ่งถึงสาม ขวดครับใช้อย่างต่อเนื่องครับผมมั่นใจเลยรับรองว่าผม ผมใหม่งอกขึ้นแน่นอนครับผม เราก็ใช้ได้ทั้งชายทั้งหญิงนะครับผม ผมก็อยากให้ทุกท่านลองมาใช้ดูครับผมก็ใช้มาสักพักแล้วครับ แล้วก็มันก็โอเคนะครับมันก็ใช้ดีนะครับมันใช้ง่ายด้วยครับผมไม่เหนียวเหนอะหนะ นี่ครับแล้วก็รู้สึกว่า ไอ้ผู้คิดค้นก่อตั้งครับของ Neo Hair น่าจะเป็นพลตำรวจตรีนายแพทย์ไพบูลย์ครับมฤคพฤกษวรรณครับ อันนี้ เป็นเจ้าของและผู้คิดค้นด้วยครับผมกับทีมแพทย์ของเขาครับของบริษัทกรีนเวลเฮลท์แคร์ครับ นี่ครับท่านคนนี้ครับ เนี่ย ผมว่าของดีแล้วเลยอยากมาบอกต่อครับผม ก็อยากให้ทุกคนรักสวยรักงามครับผม กล่องจะเป็นอย่างนี้ครับกล่องสีเขียวสวยมากครับ ผมถูกโฉลกกับสีเขียวสีส้มด้วยครับผมเนี่ยสีเขียวเห็นไหมครับมีรูปเส้นผมอยู่ครับ ก็ลองไป ลองเปิดใจใช้ดูครับเนี่ยขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิมลครับผม นี่ครับขวดจะเป็นครับขวดพลาสติกครับ นี่ครับ ลองใช้ดูครับผม เนี่ยเมื่อกี้ผมก็เพิ่งอาบน้ำเสร็จครับ มัน มันก็สรุปง่ายๆก็คือ ง่ายๆผมก็ใช้ทั้งปลูกผม ปลูกผมครับปลูกหนวดครับปลูกคิ้วปลูกเคราจรได้หมดเลยครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการใช้ง่ายๆครับนี่ครับ เนี่ยผมว่าผมบางครับแต่ก่อนเนี่ยครับเนี่ยข้างบนนะครับ เนี่ยผมก็ฉีดแบบ นะครับ นี่ครับผมสาธิตคร่าวๆนะครับ เนี่ยแล้วก็ใช้ ใช้นิ้วครับปลายนิ้วนวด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 ครับ นี่ครับ ใช้ง่ายครับสะดวก เนี่ย แล้วก็นวดครับ นวดเบาๆนะครับผม เนี่ย เห็นไหมครับ นี่เราก็เซตอย่างนี้ครับก่อนออกไปทำงานหรือว่าออกไปเที่ยวหรือว่าออกไปไหนครับ นี่ฮะ ใช้ง่ายพกพาสะดวกนะครับขวดเล็กกระทัดรัดนี่ เราจัดทรงหน่อยครับ นี่ครับนี่ครับ กับ เอฟ ซี ท่านไหนที่มีปัญหาเรื่องผมบางผมร่วงอยู่ครับ หรือจะเป็นผมบางผมร่วงเพิ่งมาบางเพิ่งมาร่วงหรือจะเกิดจากกรรมพันธุ์ครับทั้งผู้หญิงผู้ชายใช้ได้หมดครับ ก็ลอง สั่งซื้อไปใช้กันดูครับ เป็นสารสกัดจากธรรมชาติครับ นี่ครับ เห็นไหมครับเหมือนลงแว็กเลยครับ แผลบเลยครับ นี่ นะครับ ใช้ง่ายครับเซ็ตแล้วก็เซ็ตทรงครับไม่ต้องอะไรมากครับ นี่ครับนะครับ จะ ปลูกคิ้วปลูกหนวดก็ได้นะครับ นี่ ง่ายๆครับปลูกคิ้วปลูกหนวด มาใช้สำลีครับ สำลีฉีดครับ นี่ครับ ครับ นี่ครับปลูกคิ้ว อย่าให้เข้าตานะครับ นี่ ปลูกหนวดก็ได้ครับ อืม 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 นี่ครับ นี่ครับดูหนวดผมครับ นี่ นี่จอนก็ได้ครับ พวกจอนเคราได้หมดนะนี่ของผมขึ้นเต็มหน้าเลยครับเห็นไหม อืม ดูคิ้วครับเป็นไงครับ นี่ครับ อยากทุกท่านลองเปิดใจมาใช้กันดูครับ ของก็ดีจริงครับนี่ครับ คร่าวๆนะครับผมสาธิตให้ดูนะครับ นี่ครับ ชัดๆครับนี่ตัวนี้ครับ นี่ครับ นี่เซ็ตผมใหม่ก็ได้ นี่ครับเป็นไง เหมือนใช้เยลเลยครับ ไอ้นีโอเฮนี่เป็นแบบสเปรย์ครับสเปรย์ครับผมมันฉีดฉีดปุ๊บ ฉีดใช้ง่ายแล้วก็เซ็ตทรงครับ นี่ทำแบบเกาหลีไปเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ เซ็ตแบบทรงเกาหลีไปเลยครับ ท่านผู้ชมหรือ เอฟ ซี ครับ ท่านใดยังหาตัวช่วยไม่ได้ก็ ลองทัก inbox มาหาผมดูครับ JackTheSky ครับผม ทั้ง YouTube และ Facebook ครับ ก็ผม ลองทักมาหาผมได้ครับ ปรึกษาผมได้ครับ เรื่องผมร่วงผมบาง จะร่วง จากไม่กรรมพันธุ์หรือ หรือกรรมพันธุ์ครับ ก็ทักมาได้ทั้งหญิงทั้งชายครับ ไม่ต้องอายครับผม ใครก็อยากสวยอยากหล่อทั้งนั้นครับผม มัวแต่อายครับ ผมร่วงผมบางหมดหัวแล้วครับผม นี่ครับ เห็นนะครับ อืม นี่ครับ ปลูกได้ทั้งคิ้วทั้งหนวดครับ นี่ครับ ครับ ใครสนใจครับทักมาหาผมได้ครับผม Neo Hair Serum ครับ สารสกัดจากธรรมชาติครับ ใช้ปลูก ปลูกผม ผมร่วงผมบางหัวล้านจากกรรมพันธุ์ ปลูกคิ้ว ปลูกหนวด ปลูกจอน ปลูกเครา ได้หมดครับ ถ้าสดชื่น นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับตัวนี้ครับ ชัดเจนไหมครับ นี่ราคาอยู่ที่ประมาณขวดละ หกร้อยหกสิบบาทครับ นี่ราคาปลีกครับ แต่ก็ราคาตัวแทนจำหน่ายก็มีครับ ใครสนใจใครสนใจก็ติดต่อมาได้ผม JackTheSky ครับผม นี่ครับ เดี๋ยวผมก็จะไปเที่ยวแล้วครับผม ก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง Jack The Sky ด้วยครับผม ทั้ง YouTube และ Facebook ครับผม แล้วก็เพจ เพจตัวนี้ก็มีนะครับผมทำไว้ครับ เข้าไปดูรีวิวได้ครับ ไอ้ Neo Hair Serum ห้าสี่ห้าเก้า ใน Facebook ครับ ก็ ในนั้นก็จะมีรีวิวเยอะมากครับ นี่ครับ นี่ครับรีวิวคนที่ใช้ไปแล้วครับ เห็นไหมครับ เห็นได้ผลจริงครับ ไม่ต้องห่วงครับ นี่สารสกัดจากธรรมชาติครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่รีวิวครับ แต่ถ้าอยากเห็นรีวิวเยอะๆก็เข้าไปในเพจ Facebook ผมครับ มีทั้ง ก็เข้าลองติดตามกันดูครับผม ชัดๆครับผม เอาให้อีกทีครับ นี่ส่งท้าย นี่ครับ ก็ ใครอยากสวยอยากหล่อครับ ก็ลองเปิดใจใช้ Neo Hair Serum ดูครับ บ๊ายบายครับทุกท่าน ไปก่อนครับ ขอบคุณมากครับ ครับ